คุณเชื่อไหมครับว่าคำพูดของคนเรานั้นสามารถดึงดูดโชคให้วิ่งเข้ามาหาเราได้ แค่เรารู้จักวิธีใช้คำพูดให้เป็น ผู้คนที่ประสบความสำเร็จโดยส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ครับ เขามีวิธีการดึงดูดโชควิ่งเข้าหาตัว เพียงแค่ใช้คำพูด ดังนั้นครับทักษะต่างๆ เกี่ยวกับการพูดที่ผมนำมาเผยแพร่หรือมาแบ่งปันนั้น ไม่ได้หมายความว่าแค่จะแนะนำให้พวกเราสามารถพูดเก่งพูดนำเสนอได้ดีขึ้น แต่ผมจะบอกวิธีการว่าคุณจะพูดอย่างไรจะนำเสนออย่างไร หรือจะพร่ำบอกตัวเองอย่างไร แล้วคุณสามารถได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ เป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็น เหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จมากมายบนโลกใบนี้ครับ และนี่คือวิธีการพูดดึงดูดความโชคดี แบบคนสำเร็จบนโลกใบนี้ จะเป็นอย่างไรมารับฟังกันเลยครับ ในวันนี้ครับถ้าคุณอยากจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆวิ่งเข้ามาหาตัวคุณเอง อยากจะได้โชคที่ดีเข้ามาหาตัวคุณเอง เขาบอกว่าอันดับแรก คุณจะต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ความปรารถนานั้นก็หมายถึงว่า คุณอยากจะได้อะไร อยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร แล้วมันเป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่แท้จริงของคุณ ซึ่งถ้าคุณเคยอ่านหนังสือเรื่อง The Top Secret เขาเขียนไว้ว่า ความปรารถนาที่แรงกล้าของคุณเองที่คุณอยากจะเป็นอย่างนั้น อยากจะเป็นอย่างนี้กฎแรงดึงดูดมันจะเริ่มทำงาน คุณจะได้ค้นพบมัน คุณจะได้เจอกับมัน แล้วก็ได้เป็นในสิ่งที่คุณต้องการ หรือถ้ายกตัวอย่างว่าวันนี้คุณอยากจะมีโชคเข้าหาตัวคุณเอง อยากจะมีโชคดีวิ่งเข้ามาหา คุณต้องนั่งทบทวนแล้วคิดก่อนว่า โชคที่คุณอยากได้นั้นมันคืออะไร แล้วมันสามารถสร้างความสุขให้คุณแบบไหนอย่างไร พอเสร็จเรียบร้อย เมื่อคุณคิดได้แล้ว คุณก็เปลี่ยนความคิดนั้นออกมาเป็นคำพูด ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะมีโชคเรื่องงาน คุณคิดไปเลยว่าแบบไหนคือความสุขในโชคเรื่องงานของคุณ เช่น วันนี้ถ้าคุณเป็นนักขาย ความสุขของคุณก็คือว่ามีลูกค้าวิ่งเข้ามาติดต่อคุณ มีลูกค้าที่จะพร้อมซื้อสินค้ากับคุณในมูลค่าที่สูงกว่าที่คุณเคยขายมา คุณจงคิดถึงมันอย่างแรงกล้า แล้วคิดว่าเนี่ยมันคือความสุขของคุณอย่างแท้จริง ถ้าคุณทำได้ ถ้าคุณได้มันมา พอคุณได้ภาพนี้เสร็จแล้ว คุณลองพูดกับตัวเองว่า ฉันอยากได้ลูกค้ารายใหญ่ ฉันอยากจะขายสินค้าสิ่งนี้ได้ ฉันอยากได้เงินก้อนจากการทำงานชิ้นนี้ หรือมีบางคนครับ อยากจะได้งานงานหนึ่ง อยากสมัครงานเข้าไปที่นี่ แล้วรู้คำตอบว่า เฮ้ย ถ้าได้ทำงานกับที่นี่นะ ฉันจะมีความสุขมากๆเลย เพราะมันเป็นองค์กรที่ฉันปรารถนาจะมาอยู่ที่นี่มากๆ คุณลองนึกภาพของคุณเอง ภาพที่คุณไปยืนอยู่ที่นั่นแล้ว ภาพที่คุณได้ทำงานที่นั่นแล้ว ความสุขของคุณมันเป็นยังไงบ้างครับพอเห็นภาพมันอย่างชัดเจนคิดถึงมันอย่างชัดเจนคุณก็เปลี่ยนมาเป็นคำพูดฉันอยากจะทำงานที่นี่ฉันจะต้องทำงานอยู่ที่นี่ฉันจะต้องมีตำแหน่งสักหนึ่งตำแหน่งในองค์กรแห่งนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับทฤษฎีนี้ผมเคยใช้กับตัวของผมเองมาแล้วครั้งหนึ่งประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วผมมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าผมอยากจะเลื่อนตำแหน่งอยากพัฒนาตัวเองแต่อยากจะย้ายสายงานแล้วอยากขึ้นตำแหน่งเป็นผู้บริหารผมปรารถนามันคิดถึงมันคิดถึงภาพตัวเองตอนที่นั่งอยู่ที่ทำงานที่นั่นองค์กรนั้นพอคิดถึงมันมากๆก็พูดมันออกมาบอกกับตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นผู้บริหารที่นี่ให้ได้ฉันจะต้องทำงานที่นี่ให้ได้พอได้ภาพนี้มาแล้วพูดออกมาแบบนี้ทุกวันทุกวันและนี่คือความจริงอย่างที่สุดเลยครับผมก็ได้ตำแหน่งนั้นมาได้ไปทำงานอยู่ที่นั่น แต่แน่นอนมันไม่ได้เกิดจากการแค่คิดแล้วก็พูดแต่มันเกิดจากกระบวนการหลังจากนั้นเมื่อเราปรารถนาอย่างแรงกล้าเราบอกกับตัวเองว่าเราอยากได้เราอยากจะเป็นเราก็จะมีความขวนขวายกระตือรือร้นมีความ alert ที่จะลงมือทำ และนั่นแหละครับนั่นคือเหตุผลที่เราจะต้องพูดเพื่อดึงดูดโชคเข้ามาหาเราดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแรงกล้า ซึ่งผมแนะนำแบบนี้ครับว่าคุณลองเปิดใจที่จะยอมรับว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงแล้วคิดถึงสิ่งนั้นด้วยความต้องการอย่างแรงกล้าอยู่เสมอฉันอยากให้มันเป็นจริงฉันอยากทำได้อยากให้มันมีภาพนั้นเกิดขึ้นจริงๆผมกล้าบอกให้เลยว่าความปรารถนานั้นมันจะเกิดขึ้นบางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และเทคนิคการพูดที่จะดึงดูดโชคเข้ามาหาตัวคุณเองหรือจะทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริง เมื่อคุณคิดคุณพูดคุณจงเขียนความต้องการนั้นออกมาเสมือนคุณเขียนเป้าหมายของคุณเองว่าคุณมีความต้องการอะไรบ้าง และเมื่อคุณเขียนเสร็จแล้วไม่ว่าคุณจะเขียนได้5ข้อ10ข้อ2ข้อหรือ3ข้อ ผมแนะนำแบบนี้ครับว่าคุณจงดูมันแทบทุกๆวันตรวจสอบมันทุกๆวันว่าเป้าหมายที่ฉันต้องการความปรารถนาที่ฉันต้องการมันถึงไหนแล้ว แต่กระซิบนิดนึงนะครับว่าแค่ดูอย่างเดียวคงไม่พอครับคุณจงอ่านมันด้วย ฉันอยากจะเป็นฉันอยากจะได้ฉันอยากจะเป็นฉันอยากจะได้อ่านมันซ้ำๆอยู่แบบนี้ครับอ่านออกเสียงออกมาเพื่อให้ความต้องการของคุณนั้นมันดูชัดเจนยิ่งขึ้นมันเสมือนกับว่าเมื่อคุณมองถ้อยคำเหล่านั้นถ้อยคำที่คุณเขียนมันออกมาคือความปรารถนาของคุณมองมันอ่านมันมองมันอ่านมันความต้องการต่างๆก็จะลงลึกเข้าไปในหัวใจของคุณลงไปถึงความปรารถนาในจิตใต้สำนึกของคุณ เพิ่งนึกไว้เลยครับว่าเรื่องดีๆโชคที่ดีความปรารถนาที่ดีมันจะเกิดขึ้นกับคนที่คิดถึงสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลาความคิดถึงที่ว่าฉันต้องการมันฉันอยากได้มัน เอาล่ะครับเริ่มกันเลยครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลุกขึ้นมาคิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการแล้วพูดมันออกมาพูดออกมาซ้ำๆซ้ำๆทุกวันและผมเชื่อว่าความโชคดีความปรารถนาของคุณจะเกิดขึ้นจริงจนได้ และเผื่อคุณยังไม่รู้ครับโชคดีของคุณนั้นตอนนี้อาจจะรออยู่ที่หน้าบ้านของคุณ ถ้าคุณชอบ EP นี้ครับอย่าลืม Subscribe และแบ่งปันให้เพื่อนของคุณได้รับฟังร่วมกันครับ จนกว่าจะพบกันใหม่อีกครั้ง ผมปรินทร์ Parin Talk ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ